วันนี้เราจะมาลองต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ของบุคคลที่เอ่อสังคมให้ความสนใจอย่างมากครับ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือที่เรียกกันว่าบิ๊กต่อ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริง
ใช่ครับ คือมันมีภาพสองภาพที่ซ้อนกันอยู่ ภาพหนึ่งที่เราเห็นคืออดีตผบตรที่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลย
ๆ ไม่ธรรมดาอย่างไงคะ
คือท่านเริ่มจากเป็นพนักงานบริษัทน้ำมันที่เงินเดือนสูงมาก่อน แล้วก็ไต่เต้าในแวดวงสีกากีได้เร็วแบบโอ้โห ติดจรวดเลย
อือหือ
แถมยังมีภาพลักษณ์เป็นตำรวจสายบุญที่ดูน่าเลื่อมใสมาก
อืม
แต่ในเวลาเดียวกัน
ก็มีอีกภาพหนึ่งออกมา
ใช่ครับ อีกภาพที่ถูกฉายออกมา เป็นภาพของข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก ว่ามีความมั่งคั่งที่อาจจะเชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทา เครือข่ายส่วยอะไรพวกนี้
อืม
ภารกิจของเราในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ ก็คือการสำรวจดูว่าภาพสองภาพที่มันต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ มันเกิดขึ้นกับคนคนเดียวกันได้ยังไง
ซึ่งเรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่เรื่องของบุคคลคนเดียวแล้วนะคะ แต่มันกลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากเลยค่ะ
ครับ
มันว่าด้วยเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์อำนาจ แล้วก็ความท้าทายในการตรวจสอบในบ้านเราเลยทีเดียว คือมันเหมือนเรากำลังดูหนังคนละม้วน แต่ดันมีนักแสดงนำเป็นคนเดียวกัน
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
จุดที่ทำให้โปรไฟล์ของพลตำรวจตรีต่อศักดิ์แตกต่างจากนายตำรวจระดับสูงส่วนใหญ่เลย ก็คือท่านไม่ได้มาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก
ท่านจบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ หรือสิงห์แดง แล้วก็ไปเริ่มทำงานที่บริษัทน้ำมันคาลเท็กซ์ก่อน ซึ่งใครๆก็รู้ว่ายุคนั้นผลตอบแทนดีมากจริงๆนะครับ
ๆ ดีมากๆค่ะ
จุดนี้เลยมักจะเป็นคำอธิบายพื้นฐานเสมอเวลาพูดถึงฐานะของท่าน
ใช่เลยค่ะ มันเป็นจุดอ้างอิงแรกสุดที่ทำให้เรื่องราวดูมีเหตุมีผล ว่าท่านมีทุนเดิมมาก่อน ซึ่งต่างจากข้าราชการส่วนใหญ่ที่อาจจะเริ่มจากศูนย์
ครับผม
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือการตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางจากภาคเอกชนที่มั่นคงมากๆ มาสู่วงการตำรวจ ผ่านหลักสูตรกอต ซึ่งเป็นการอบรมคนนอกเข้ามาเป็นตำรวจนะคะ
แล้วพอเข้ามาแล้วเส้นทางก็พุ่งทะยานเลยนะครับ
พุ่งแบบสุดๆเลยค่ะ
โตเร็วมาก จากรองสารวัตรกองปราบ ผ่านหน่วยคอมมานโด แล้วก็ขึ้นเป็นใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก
อือหือ
ก่อนจะไปถึงตำแหน่งสูงสุดในอาชีพก็คือผบตรคนที่ สิบสี่ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาที่เร็วกว่าเกณฑ์ปกติแบบเห็นได้ชัดเลย
ตรงจุดนี้แหละค่ะที่ต้องขยายความกันหน่อย คำว่าตำรวจสอบสวนกลางหรือบชกเนี่ย
ครับ
สำหรับคนนอกอาจจะฟังดูธรรมดา แต่ในแวดวงตำรวจที่นี่เปรียบเสมือน เอฟ บี ไอ ของเมืองไทยเลยนะคะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือคุมหน่วยงานสำคัญสำคัญที่ทำคดีใหญ่ระดับประเทศทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกองปราบ ตำรวจทางหลวง หรือปอท
ครับ
การให้คุมบชกก็เหมือนกับการกุมหัวใจของงานสืบสวนสอบสวนไว้ทั้งหมดเลย มันคือตำแหน่งที่ให้ทั้งอำนาจ ทรัพยากร แล้วก็แสงจากสื่อด้วย การที่ใครคนหนึงจะโตในสายนี้ได้เร็วขนาดนี้ มันบอกเราได้เลยว่าไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถอย่างเดียวแน่นอน
หมายความว่าต้องมีแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่เบื้องหลัง
ในระบบราชการไทย การเติบโตแบบ fast track มันคือส่วนผสม สาม อย่างเสมอค่ะ คือผลงานต้องมี
ผลงานต้องมี
นายต้องดัน และต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา
อ๋อ
ซึ่งการที่ท่านเติบโตในบชกก็คือการอยู่ถูกที่ เพราะเป็นหน่วยที่สร้างผลงานใหญ่ ๆ ได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เข้าใจเลยครับ พอมีโปรไฟล์การทำงานที่โดดเด่นขนาดเนี้ย มันก็มาพร้อมกับภาพลักษณ์สาธารณะที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ น่าสนใจจริง ๆ
ภาพแรกที่คนจำได้ติดตาก็คือ ภาพของความจงรักภักดี การถวายงานด้านความปลอดภัย แต่อีกภาพที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลยก็คือ ภาพของตำรวจสายบุญ
ภาพนี้ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ
เราจะเห็นท่านเป็นประธานงานบุญใหญ่ ๆ ตลอดเลย ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ยอดเงินบริจาคแต่ละครั้งนี่เจ็ดหลักแปดหลักตลอด
อืม จำนวนเงินสูงมาก
แล้วก็ยังมีอีกมิติที่คนในวงการรู้กันดีคือ เป็นสายมูเตลูตัวยงเลย ท่านเป็นนักสะสมพระเครื่องระดับแนวหน้าของประเทศเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกัน
ว่ากันว่าพระเครื่องบางองค์ที่ท่านมีนี่ ประเมินค่าไม่ได้ด้วยซ้ำพอเอาภาพลักษณ์ทั้งหมดนี้มารวมกัน มันก็เกิดคำถามง่ายๆ ขึ้นมาว่าไลฟ์สไตล์กับการทำบุญในสเกลระดับนี้ มันสอดคล้องกับรายได้ของข้าราชการตำรวจแค่ไหน
ประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
ครับ
เพราะภาพลักษณ์ที่ดูใจบุญและศรัทธาสูงส่ง มันทำหน้าที่เป็นทั้งเกราะป้องกันข้อครหา และในขณะเดียวกันก็เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความสงสัยเข้ามาหาตัวเอง
ดาบสองคมนี้ยังไงเลยครับ
ก็คือในแง่หนึ่ง การเป็นคนใจบุญทำให้คนรู้สึกดี รู้สึกว่าท่านเป็นคนดี แต่ในอีกแง่หนึ่ง พอตัวเลขเงินบริจาคมันสูงมากๆ คนก็เริ่มสงสัยว่าเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนกันแน่
อ๋อ
มันเลยกลายเป็นดาบสองคมอย่างแท้จริง
จริงเลยครับ และพอความสงสัยมันเริ่มก่อตัวขึ้น คนก็อยากจะเห็นข้อมูลที่เป็นรูปธรรมที่สุด
บัญชีทรัพย์สิน
ใช่เลยครับ บัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อ ป.ป.ช ซึ่งจากข้อมูลที่เคยเปิดเผยออกมา ทรัพย์สินรวมของท่านกับคู่สมรสอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาท
ค่ะ
คำถามแรกเลยคือ ตัวเลขนี้มันดูเยอะไหมครับ
ถ้ามองแค่ตัวเลข สี่สิบ ล้านบาทนะคะสำหรับข้าราชการระดับสูงสุดที่มีประวัติทำงานบริษัทน้ำมันมาก่อน ก็อาจจะยังไม่ถึงกับแปลกประหลาดจนน่าตกใจ
อืม ก็พอจะอธิบายได้
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาของเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ที่ยอดรวมค่ะ มันอยู่ที่รายละเอียดของทรัพย์สิน โดยเฉพาะรายการที่เรียกว่าทรัพย์สินอื่น
ใช่เลยครับ รายการทรัพย์สินอื่นนี่แหละ ที่เป็นตัวจุดประเด็น มีทั้งอาวุธปืนสะสมจำนวนมาก ซึ่งก็สะท้อนความเชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีของท่าน
อือหือ
แต่นั้นยังไม่เท่าไหร่ ไฮไลท์มันอยู่ที่พระเครื่องและวัตถุมงคล เดี๋ยวนะครับ คือเราจะตีมูลค่าของพระเครื่องในบัญชีทรัพย์สินอย่างเป็นทางการได้ยังไง
นั่นล่ะค่ะปัญหา
บางองค์ราคาเปลี่ยนทุกวัน บางองค์ก็เป็นเรื่องของความพอใจ มันดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรวจสอบมูลค่าที่แท้จริงได้
นี่คือปัญหาคลาสสิกของการตรวจสอบทรัพย์สินประเภทนี้เลยค่ะ มาเลยทำให้เกิดสิ่งที่อยากจะเรียกว่าปรากฏการณ์ภูเขาน้ำแข็งขึ้นมา
ภูเขาน้ำแข็ง
ค่ะ สิ่งที่เราเห็นในบัญชีปปชที่มีมูลค่า สี่สิบ ล้านบาท มันอาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาให้เราเห็นเท่านั้น
ครับ
แต่คำถามที่สังคมสงสัยจริง ๆ คือ แล้วส่วนที่อยู่ใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นล่ะ มันมีอยู่จริงไหม แล้วมันใหญ่ขนาดไหน
โอ้โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก ซึ่งนั่นก็พาเราดิ่งลงไปสู่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำที่ว่าพอดีเลยครับ
ค่ะ
คือข้อกล่าวหานอกบัญชีที่ระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงจากการแถลงข่าวของทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิด นี่คือจุดเปลี่ยนที่ลากเรื่องราวทั้งหมดออกมาสู่ที่สว่างเลย
มันคือการปะทะกันอย่างจังเลยนะคะ ระหว่างข้อมูลในระบบ คือบัญชีปปช กับข้อมูลนอกระบบ
ครับผม
คือข้อกล่าวหาที่มาพร้อมกับหลักฐานบางอย่างที่นำมาแสดงต่อสาธารณะ ซึ่งมันสั่นสะเทือนความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงมาก
ข้อกล่าวหาหลักๆ เลยก็คือ มีเส้นทางการเงินที่ถูกอ้างว่าเชื่อมโยงกับส่วยจากธุรกิจสีเทา โดยเฉพาะเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
อือหือ
สิ่งที่ทนายตั้มเอามาโชว์วันนั้น และเป็นที่ฮือฮาสุดๆ ก็คือ ผังที่ลากเส้นโยงเงินจากบัญชีม้า
ค่ะ ผังนั้นเป็นไวรัลเลย
ใช่ครับ ไปยังคนที่ถูกอ้างว่าเป็นคนใกล้ชิดและเครือญาติของพลตำรวจตรีต่อศักดิ์โดยบอกว่ามีการรับผลประโยชน์เป็นรายเดือน นอกจากเรื่องเส้นเงินก็ยังมีประเด็นเรื่องบ้านพักหรู รถยนต์ราคาแพงที่ถูกตั้งคำถามว่าทำไมไม่ปรากฏอยู่ในบัญชีทรัพย์สิน
การกล่าวหาลักษณะนี้มันยกระดับเรื่องราวไปอีกขั้นเลยนะคะ เพราะมันเปลี่ยนคำถามจากท่านร่ำรวยผิดปกติหรือไม่
ครับ
ไปสู่คำถามที่แรงกว่านั้นคือ ความร่ำรวยนี้มาจากแหล่งที่ผิดกฎหมายใช่หรือไม่
อืม จริงด้วยครับ
ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะยังอยู่ในกระบวนการพิสูจน์ความจริง แต่มันก็ได้สร้างส่วนที่อยู่ใต้น้ำของภูเขาน้ำแข็งขึ้นมาในใจของสาธารณชนเรียบร้อยแล้ว และมันใหญ่มากด้วย
แน่นอนว่าพอเจอข้อกล่าวหาที่หนักขนาดนี้ ฝั่งพลตำรวจตรีต่อศักดิ์ก็ออกมาตอบโต้ทันที อย่างแรกเลยคือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ค่ะ
ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาที่จะต้องปกป้องตัวเองอยู่แล้วค่ะ
และนอกจากการปฏิเสธก็มีการใช้ช่องทางกฎหมายเข้าสู้ทันที มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลในข้อหาหมิ่นประมาท
อือฮึ
ส่วนเรื่องที่มาของทรัพย์สินก็มีการชี้แจงจากฝั่งท่านและคนใกล้ชิดอยู่เสมอ โดยจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเดิม
ก็คือเรื่องฐานะเดิม
ใช่ครับ คือฐานะทางครอบครัวที่ดีอยู่แล้ว บวกกับรายได้สมัยทำงานที่ Caltex แล้วก็ รายได้ของภรรยาซึ่งก็เป็นนักธุรกิจ
มันคือการพยายามดึงเรื่องราวกลับมาที่ยอดภูเขาน้ำแข็งที่อธิบายได้ พยายามบอกว่าทุกทั้งหมดที่เห็นมันมีที่มาที่ไปจากข้อมูลในระบบนะ ส่วนข้อกล่าวหานอกระบบนั้นไม่เป็นความจริง
แล้วสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เรื่องราวผ่านมาสักพักแล้ว
ถ้าอัปเดตล่าสุดตามข้อมูลที่เรามีนะคะพลตำรวจตรีต่อศักดิ์ก็ได้เกษียณอายุราชการไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
หลังจากที่เกิดมรสุมครั้งใหญ่ จนมีคำสั่งย้ายท่านกับพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน ไปช่วยราชการที่สำนักนายก อยู่พักใหญ่ก่อนจะได้กลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงท้ายๆก่อนเกษียณแต่ถึงแม้ท่านจะพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว
อือฮึ
กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงในข้อกล่าวหาต่างๆ โดยองค์กรอิสระอย่างปปช ก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะ เพราะมีผู้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนไว้แล้ว
พอไล่เรียงข้อมูลทั้งหมดมาถึงตรงนี้ มันเหมือนเรากำลังยืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างเรื่องเล่าสองเรื่องที่ไม่สามารถไปด้วยกันได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องของนายตำรวจที่ประสบความสำเร็จ มีฐานะดีมาจากพื้นเพเดิม มีทรัพย์สินในระบบที่พอจะอธิบายได้ แต่อีกเรื่องคือเรื่องของข้อกล่าวหาที่รุนแรงว่า มีอาณาจักรที่ซ่อนอยู่นอกระบบ ซึ่งยังรอการพิสูจน์
ถูกต้องค่ะ กรณีของพลตำรวจต่อศักดิ์เลยกลายเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของสังคมไทย มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ ระหว่างสิ่งที่ปรากฏในเอกสารทางการ กับความเป็นจริงที่สังคมตั้งคำถาม
ครับ
มันคือการต่อสู้กันระหว่างความจริงบนกระดาษกับความจริงในความรู้สึกของผู้คน และมันก็ท้าทายกลไกการตรวจสอบความโปร่งใสของประเทศเราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เป็นบทสรุปที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อจริง ๆ ครับ และก่อนจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ก็อยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ได้ไปขบคิดกัน
ไม่ว่าข้อเท็จจริงในคดีนี้จะมีบทสรุปออกมาเป็นอย่างไร สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มันได้บอกอะไรกับเราบ้าง เกี่ยวกับความคาดหวังของสังคมที่มีต่อความโปร่งใสของผู้มีอำนาจ
ครับ
และเครื่องมือตรวจสอบที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน มันดีพอที่จะทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดของภูเขาน้ำแข็ง ทั้งส่วนที่อยู่บนน้ำและใต้น้ำแล้วหรือยัง